สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะดาวจะพาเพื่อนๆมาดูบ้านงบประหยัดอีกหลังนึงนะคะ ซึ่งเป็นบ้านของพี่สาวสร้างแบบราคาประหยัดมากอยู่ในสวนนะคะ เพื่อนๆดาวคลิปนี้ดาวทำเพื่อจะให้เห็นว่างบในราคาประหยัดอยู่ที่ 260,000 ได้อะไรบ้างนะคะ ขนาดของตัวบ้านอยู่ที่9 คูณ 7 เมตรนะคะ เพื่อนๆกว้างอยู่ 7 เมตร แล้วก็ยาวอยู่ที่ 9 เมตรนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะ เราก็ไม่ได้ full option ค่ะเพื่อนๆ จะให้ดูว่าในราคา 260,000 นี่ได้อะไรบ้างนะคะ ทุกอย่างที่เราเห็นในวันนี้ก็คือราคารวมทั้งหมดรวมทั้งค่าช่างด้วย ซึ่งในค่าช่างในส่วนของค่าช่างนั้นเผอิญได้เพื่อนทำให้นะคะ อยู่ที่ราคา 35,000 เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็ยินดีที่จะทำให้แล้วก็ในราคาที่ถูกแบบนี้นะคะ บ้านก็จะเป็นบ้านทรงเพลิงนะคะ แบบนี้แบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ความกว้างของด้านหน้าก็อยู่ที่ 7 เมตร แบ่งเป็นครึ่งนะคะ 3 เมตรครึ่ง แล้วก็ 3 เมตรครึ่ง แล้วก็ยาวลงไป 9 เมตรค่ะ มาดูว่าได้อะไรบ้างนะคะ ในส่วนของหลังคาก็จะเป็นเมทัลชีตนะคะ เพื่อนๆ สีเทาขนาดกลางเนาะ ไม่มีบุอะไรทั้งสิ้นนะคะ ด้านบนก็จะเป็นเชอร่า ซึ่งจะเห็นว่าสีก็ยังเป็นสีแบบ ธรรมชาติไม่ได้ทาด้วย เพราะว่าเนื่องจากงบเรามีประหยัดแล้วก็ใช้งบแค่นี้ ก็เลยอยากให้เห็นว่า ในราคาเท่านี้ <laughs> มันสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ สีด้านนอกเห็นปูนนี้ก็คือพอฉาบเสร็จแล้วก็ใช้สีรองพื้นทาง่ายๆ สีที่เหลือจาก การสร้างบ้านนะคะ สภาพบ้านก็อาจจะยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่า คนที่เป็นเจ้าของก็อยากอยู่เลย ก็ทำเสร็จปุ๊บก็อยู่เลยค่ะ ก็ทุกอย่างก็อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทาง นะคะ เพื่อนๆก็อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเรามีเงินเท่านี้เราจะสามารถสร้างได้ไหม แล้วก็มีช่างราคาเท่านี้ถ้าเราจะจ้างช่างหรือยังไงอะไรก็จะได้ลองคำนวณดูค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะมีประตูเข้าประตูใช้อยู่ที่ขนาด 90 คูณ 200 นะคะ แล้วก็มีกระจก 2 ด้านนะคะ แต่ทีนี้เปิดประตูเอาไว้ก็เลยอีกด้านหนึ่งมองไม่เห็นเนาะ ส่วนด้านขวานี้ก็จะเป็นโซนห้องนอนแล้วก็มีหน้าต่างนะคะ หน้าต่างก็ใช้อยู่ที่ 120 คูณ 110 นะคะ มี มุ้งลวดแล้วก็มีลูกกรงเหล็กให้ ซึ่งเป็น สินค้าที่เราซื้อมาแบบสำเร็จรูปเลยนะคะเพื่อนๆ พาไปดูด้านในค่ะ บ้านหลังนี้มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ 1 ห้องโถงค่ะ ไปดูค่ะ ค่ะพอเดินเข้ามาในตัวบ้านจะสังเกตเห็นว่าบ้านไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะในราคาเท่านี้ แต่ใช้วิธีการใช้ขัดมันเอานะคะ ช่างเขาขัดให้นะคะเพื่อนๆ เดินเข้ามาก็เป็นโซนของห้องโถงยาวไปเลย ด้านซ้ายซีกด้านซ้ายนี้ก็คือความยาวอยู่ที่ 9 เมตรยาวไปเลย แล้วก็ ทั้งสอง ฝั่งด้านขวาก็จะเป็น กำแพงกั้นนะคะมองขึ้นไปบนเพดานในส่วนของห้องโถงนี้ก็ไม่ได้ใส่ฝ้าเพดานนะคะมีการเดินไฟอย่างเรียบร้อยเอาไว้นะคะแบบ ง่ายๆทะลุไปก็จะเป็นครัวประตูครัวเลยค่ะเพื่อนๆมองมาด้านขวาก็จะใช้วิธีการหลบประตูนะคะก็จะเป็นประตูทั้งสองห้องด้านซ้ายก็จะเป็นห้องนอนขนาดเล็กอยู่ที่3 คูณ 3.5 นะคะแล้วตรงกลางตรงโซนกลางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะห้องน้ำก็ปูกระเบื้องแบบง่ายๆนะคะ เอากระเบื้องครึ่งหนึ่งเพื่องบที่ประหยัด กระเบื้องข้างล่างก็ปูแล้วก็ครึ่งหนึ่งนะคะตรงส่วนนี้ของห้องนอนห้องเล็กกับห้องน้ำก็ใส่ฝ้าเพดานให้นะคะ แล้วก็ด้านขวาอีกฝั่งหนึ่งเป็นประตูหลบกำแพงก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ก็ไม่ใหญ่มากแต่ใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้นี้ อยู่ที่ 3.5 คูณ 4 ค่ะ ก็ใส่ฝ้าใส่ไฟปกติไม่ได้ไฟหรูหราอะไรนะคะ ก็หน้าต่าง2บานขนาดเท่ากันค่ะ ถ้าเดินออกมาก็จะมอง ก็จะเป็นลักษณะประตูชนกันแบบนี้ตรงกันข้ามแล้วก็มีห้องน้ำตรงกลางนะคะเพื่อนๆ ค่ะก็ไปดูนะคะเราก็จะดูนี่พอเดินออกมามันก็จะเป็นห้องยาวเนาะเราใช้แผงกั้นเพื่อจะบังสายตาตรงนี้ก็อาจจะตั้งโต๊ะอาหารได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็วางของ ก็มีประตูทะลุออกไปทางด้านหลังครัวนะคะก็จะเป็นก่อกำแพงครึ่งนึงแล้วก็ทำเป็น ครัวนอกบ้านแบบนี้นะคะง่ายๆ ก็มีกำแพงกั้นครึ่งนึงแล้วก็วางสัมภาระ กั้นให้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ทะลุออกไป นะคะในด้านส่วนหลังบ้าน แบบนี้ค่ะ ถ้ามองย้อนออกไปทางห้องโถงประตูหน้าบ้านนะคะก็จะเห็นเนี่ยค่ะประตูหน้าบ้านแล้วก็มีกระจกสองข้างแล้วก็จะมี ห้องโถงก็จะมีหน้าต่างสองบานนะคะ ยาวเป็นสองช่วงไปเลยหน้าต่างก็ใช้ขนาดเดียวกันค่ะ120 คูณ 110นะคะแบบสำเร็จซื้อมาเลยแบบนี้นะคะ ติดทั้งสองข้าง ในส่วนของด้านข้างด้านนอกนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะเพื่อนๆรอบบ้านก็ปูด้วยทางเดินนะคะรอบบ้านอยู่ที่ประมาณ1เมตรนะคะ รอบบ้านเลยทั้งข้างหน้าข้างๆ ไฟก็เป็นนะคะญาติต่อให้ค่ะซื้ออุปกรณ์มาแล้วเขาก็เดินไฟให้ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ประหยัดตรงค่าจ้างไปนะคะ ส่วนไหนที่เราพอมีอุปกรณ์ใช้เราก็ใช้สิ่งที่มีค่ะแต่ในราคางบ 260,000 นะคะ เราก็สามารถได้บ้านหลังหนึ่งที่มีห้องนอน2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวด้านหลังนะคะนิดหน่อยที่เป็น หลังคา ในส่วนของฝ้าห้องโถงไม่มีแต่ห้องนอน2ห้องมีนะคะ ถ้ามีเงินก็สามารถต่อเติมฝ้าแล้วก็สามารถปูกระเบื้องภายหลังได้ค่ะ ก็เก็บตังไป แต่นี้ในราคาประหยัดเท่านี้เราก็สามารถสร้างบ้านหลังหนึ่ง ที่ก็ถือว่าพอสมควรเนาะจะใหญ่ก็ไม่ใช่ใหญ่จะเล็กก็ไม่ได้เล็กเกินไปก็พออยู่ค่ะ นะ อันนี้ก็เป็นการสร้างบ้านอยู่ในสวนเนาะ ดูแลง่ายหลังเล็กนะคะ เพื่อนๆในงบแค่ 260,000 ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เพราะว่าค่าจ้างช่างก็แสนถูกนะคะ แล้วก็เขาก็ดูแลแล้วก็ทำให้ อย่างดีทีเดียวนะคะ ส่วนความสวยงามถ้าเราอยากเพิ่มเติม นะ เรื่องของสีเรื่องของอะไรก็ ต้องมีงบประมาณเพิ่มขึ้นก็ต้อง ตรงนี้ก็ต้องเพิ่มด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ฝากไว้เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่อยากจะสร้างบ้านนะคะ หลังเล็ก หรือในสวนว่าขนาดเท่านี้หรือใช้อะไรเท่านี้ยังไงอะไร ก็จะเป็นข้อมูลเพื่อจะได้ไปสร้างบ้านหลังเล็ก ได้นะคะ ค่ะหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ หากมีสิ่งใดอยากสอบถามก็ถามได้ค่ะ ยินดีตอบคำถามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ